สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะประจำสัปดาห์วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยช่วยทำนายกันนะคะในด้านของการงานไพ่ใบแรกค่ะห้าดาบค่ะไพ่ใบที่สองค่ะเก้าไม้เท้าไพ่ใบที่สามค่ะ The Devil เจอสถานการณ์ในเรื่องของการงานไพ่โหดร้ายมากแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ บางท่านสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะเจอปัญหาหนักนะคะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะเจองานยากหรือเป็นงานที่คนอื่นไม่ทำแล้วยกมาให้เราทำนะคะหรือเป็นงานที่เราจะต้องรับผิดชอบเพียงลำพังเท่านั้นนะคะคนอื่นไม่สามารถทำงานของเราได้เนาะ <laughs> แต่ในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยค่ะในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนาะ กิจอะไรเลยนะคะอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเข้ามากวนใจก็ได้ถ้าลงทุนไปแล้วก็จะมีในเรื่องของจุกจิกไม่ราบรื่นนะคะติดขัดปัญหาต้องลงมือทำด้วยตัวของตัวเองเท่านั้นคนอื่นไม่สามารถช่วยเราได้นะคะในด้านของธุรกิจส่วนตัวเนาะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเอ่อไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในสัปดาห์นี้นะคะในด้านของการงานแม่จะขอเตือนนิดนึงนะคะถ้าเกิดท่านทำในเรื่องของเอกสารนะคะเอ่อ ติดขัดปัญหาในเรื่องของเอกสารหรือเอกสารเหล่านั้นที่เราได้รับมาเนี่ย ต้องตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบนะคะมีเกณฑ์ที่เราจะผิดพลาดในเรื่องของเอกสารได้ในสัปดาห์นี้เนาะในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ใบแรกค่ะสามไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะแปดถ้วยค่ะไพ่ใบที่สามค่ะเจ็ดถ้วยนะคะสำหรับการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ต้องระมัดระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะอาจจะใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะทำให้การเงินของเราอาจจะติดขัดปัญหาได้แต่แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะหมอมองว่าถ้าเกิดมีในเรื่องของอาชีพเสริมนะคะไม่ได้มีแค่อาชีพหลักอย่างเดียวนะคะหรือมีงานมากกว่าสองอย่างเนาะหรือเออมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะก็จะทำให้เราอาจมีเรื่องการเงินเข้ามาหมุนเวียนได้นะคะจะไม่ติดขัดเนาะหรือไม่ค่ะบางท่าน อยากจะลงทุนทำนั่นทำนี่นะคะใน เพื่อที่จะได้มีอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะหมอมองว่าจริงๆสัปดาห์นี้ ยังไม่ควรที่จะลงทุนธุรกิจอะไรนะคะควรเก็บเงินและก็ศึกษาในสิ่งที่เราอยากจะทำก่อนนะคะก็จะทำให้ผลผลประกอบการหรือกำไรที่เราคิดไว้เนี่ยก็จะจะมีโอกาสที่จะได้นะคะในด้านของการเงินหมอเลยจึงเตือนว่าสัปดาห์นี้ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรหรืออยากจะลงทุนอะไรในสัปดาห์นี้เก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนศึกษาให้ดีก่อนนะคะเราจะได้ไม่สูญเงินเปล่าเนาะแล้วก็เรามาระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะในด้านของ ความรักของคนมีคู่ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ใบแรกค่ะสี่ถ้วยค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ The Empress ไพ่ใบที่สามค่ะสองถ้วยค่ะอาจจะมีในเรื่องของการเบื่อหน่ายคู่ครองบ้างนะคะไม่เป็นดั่งใจบ้างนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องจุกจิกกวนใจหรือมีในเรื่องที่ทำให้เราแบบขุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะคะเป็นคู่ครองนะคะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วที่จะต้องเจอนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอย่างไรคนรักและตัวเราค่อนข้างที่จะมีความรักให้กันและกันมากนะคะในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ใบแรกค่ะราชินีถือเหรียญค่ะไพ่ใบที่สอง The Hangman ค่ะไพ่ใบที่สามค่ะเด็กถือถ้วยค่ะในด้านความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะคนโสดนะอาจจะมีในด้านของคนเข้ามาให้เราหวั่นไหวนะคะหรือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยต้องตาต้องใจเลยหน้าตาดีเอ่อเอาอกเอาใจดูแล้วแบบเราชอบที่สุดเลยสำหรับคนนี้แบบสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อีกใจหนึ่งค่ะสำหรับคนโสดก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาหรือมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรคือค่อนข้างคิดมากนั่นเองนะคะกังวลไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หมอมองว่าถ้าเร็วๆนี้นะคะใครยังไม่มีนะคะคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนที่เราหมายปองหรือชอบนะคะก็มีโอกาสเนาะแต่ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนได้ค่ะไม่ต้องคิดกังวลนะแต่หมอมองว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในด้านของสุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ สุขภาพสำหรับสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักนะคะหรือไม่ค่ะบางท่านหวังในเรื่องของการมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรก็ได้นะคะในสัปดาห์นี้นะ ในด้านของสถานการณ์ทั่วไปค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะเจ็ดดาบไพ่ใบที่สามค่ะหกไม้เท้านะคะในสัปดาห์นี้ไม่ว่าท่านจะเจอเจอปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะความรักและครอบครัวนะคะให้ท่านอดทนค่ะความพยายามมุ่งมั่นของท่านนะคะสิ่งที่ทำมาจะนำผลประสบความสำเร็จให้ท่านอย่างแน่นอนในเรื่องของการงานนะคะสิ่งใดนะคะอันนี้หมอแค่คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะสิ่งใดที่ท่าน มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะหรือในเรื่องของการเงินนะคะก็ให้รีบไปแก้นะคะปัญหาของการงานจะได้คลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ค่ะงานอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราเราไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำในที่นี้คือทิ้งเอาไว้นานจนเราแบบว่าเออต้องมาเขาเรียกว่ามา มา ทำให้มันคลี่คลายหรือว่ามาทำให้สะสางงานอย่างเงี้ยนะคะ มาสะสางงานก็รีบทำนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของเอกสารเกิดขึ้นแน่นอนในสัปดาห์นี้นะคะ รีบสะสางงานที่ค้างค้างนะคะ งานใดที่เรารู้สึกว่าเราปิดบังนะคะ หรือเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ได้ถูกแก้ยังไม่ได้ทำก็ทำให้มันถูกนะคะค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ